สวัสดีครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้นะครับ ตั้งใจจะสร้างนิสัยดีๆ แท้ๆ แต่ทำไมถึงล้มเลิกไปกลางคันทุกทีเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความลับข้อสุดท้ายครับ แต่เป็นข้อที่ทรงพลังที่สุดเลยจากหนังสือ Atomic Habits ของ James Clear นั่นก็คือกฎข้อที่ 4 ครับทำให้น่าพึงพอใจ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนะ การเริ่มทำอะไรแย่ๆเนี่ยมันถึงง่ายเหลือเกิน แต่พอจะสร้างนิสัยดีๆขึ้นมาสักอย่าง โอ้โหทำไมมันยากจังเลย คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลย เอาละครับคำตอบของคำถามเมื่อกี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ในความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ระหว่างการทำงานของสมองดั้งเดิมของเรากับโลกยุคใหม่ที่เราอยู่กันนี่แหละครับ เอ๊ะแล้วมันขัดแย้งกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน คืออย่างนี้นะครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยสมองของเราถูกโปรแกรมมาให้ชอบอะไรที่มันได้ผลทันทีได้รางวัลเดี๋ยวนั้นเลยลองนึกภาพตามนะครับนิสัยแย่ๆส่วนใหญ่มันให้ความสุขเราได้ทันทีเลยใช่ไหมครับ กินโดนัทปุ๊บ อร่อยปั๊บ สูบบุหรี่ปั๊บ ผ่อนคลายทันที แต่กลับกันครับ รางวัลของนิสัยดีๆ อย่างการออกกำลังกาย หรือว่าการเก็บเงินเนี่ย โอ้โห ต้องรอกันเป็นเดือนๆ หรืออาจจะเป็นปีๆเลยด้วยซ้ำ แล้วไอ้การเปลี่ยนแปลงจากโลกที่ให้รางวัลเราทันที มาสู่โลกที่อะไรๆก็ต้องรอผลตอบแทนนานๆเนี่ยแหละครับ คือต้นตอของปัญหาทั้งหมดเลย ที่ทำให้เราต้องต่อสู้ดิ้นรนกับการสร้างนิสัยดีๆ กันอยู่ทุกวันนี้ แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถแฮกระบบการให้รางวัลของสมองเราได้ครับ ใช่แล้วครับ ซึ่งกฎข้อที่ 4 ของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนี้แหละครับ ถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมช่องว่างตรงนี้โดยเฉพาะเลย เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะทำได้ยังไง และนี่ก็คือกฎข้อที่ 4 ครับ นั่นก็คือทำให้น่าพึงพอใจ หลักการของมันเนี่ยเรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ เลยครับ ก็เพราะว่าสมองของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำในสิ่งที่มันรู้สึกดี รู้สึกพึงพอใจ ซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเองครับ จำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ นี่คือกฎเหล็กของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเลย อะไรที่ได้รับรางวัลทันทีจะถูกทำซ้ำ ส่วนอะไรที่ถูกลงโทษทันทีจะถูกหลีกเลี่ยง นี่แหละครับคือแก่นสำคัญของทุกอย่างที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย เอาละพอเราเข้าใจหลักการแล้วเนี่ย ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือกลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้จริงกันบ้าง ว่าเราจะสร้างความพึงพอใจเล็ก ๆ น้อยๆพวกนี้ เพื่อจะรักษานิสัยดีๆ ของเราให้อยู่กับเราไปนานๆ ได้ยังไง มาเริ่มกันที่กลยุทธ์แรกเลยครับ เรียกว่ากลยุทธ์คลิปหนีบกระดาษ มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากครับของโบรกเกอร์มือใหม่คนหนึ่งชื่อ Trender Losmith เขาเจอปัญหาคลาสสิกที่หลายคนก็เจอครับ คือจะทำยังไงให้ตัวเองมีแรงจูงใจโทรหาลูกค้าทุกวันได้ เขาทำอย่างนี้ครับ ทุกเช้าเนี่ยเขาจะเอาคลิปหนีบกระดาษ 120 ตัว ใส่ไว้ในโหลแก้วใบหนึ่ง แล้วก็เอาโหลเปล่าอีกใบมาวางข้างๆกัน และทุกครั้งที่เขาโทรหาลูกค้าเสร็จหนึ่งสาย เขาก็จะหยิบคลิปหนึ่งตัว ย้ายจากโหลที่เต็ม ไปใส่ในโหลที่ว่างเปล่า แล้วทำไมวิธีง่ายๆ แค่นี้มันถึงได้ผลล่ะครับคำตอบก็คือ มันให้ความรู้สึกถึงความก้าวหน้าที่จับต้องได้ในทันทีไงครับ เขาไม่ต้องไปนั่งรอค่าคอมมิชชั่นตอนสิ้นเดือนเลย แต่เขารู้สึกชนะเล็กๆ ทุกครั้งที่ได้ย้ายคลิปหนีบกระดาษแต่ละตัวนั่นเอง ฮะ มาดูอีกเครื่องมือที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือ Habit Tracker หรือตัวติดตามนิสัยนั่นเอง เริ่มง่ายมากๆเลยครับ แค่หาปฏิทินมาอันนึง พอทำนิสัยที่เราตั้งใจไว้สำเร็จ ก็แค่กากบาทตัวใหญ่ ๆ ลงไปในวันนั้นเลย และพอทำไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นโซ่ของการกากบาทที่มันยาวขึ้นเรื่อยๆครับ และนี่คือคาถาสำคัญของวิธีนี้เลยครับ อย่าให้โซ่ขาด เขาว่ากันว่านักแสดงตลกชื่อดังอย่างเจอร์รี่ไซน์เฟลก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ในการรักษาวินัยการเขียนมุกตลกของเขาทุกๆวันเลย แต่ก็นะ ในชีวิตจริงมันก็ต้องมีวันที่เราพลาดกันบ้างใช่ไหมครับ ซึ่งไม่เป็นไรเลยครับ เพราะเป้าหมายของเราไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือกฎที่สำคัญที่สุดข้อนี้เลย นั่นก็คือ ห้ามพลาด 2 วันติด มีคำกล่าวที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากเลยครับว่า พลาดครั้งเดียวคืออุบัติเหตุ แต่ถ้าพลาด2ครั้ง นั่นคือการเริ่มต้นนิสัยใหม่ คือการพลาดครั้งเดียวมันยังไม่ใช่ปัญหาครับ แต่การพลาดซ้ำๆนี่แหละครับ ที่มันจะดึงเราให้หลุดออกจากเส้นทางไปเลย ทีเนี้ยเราลองมาพลิกมุมมองกันบ้างดีกว่าครับ เราสามารถเอากฎข้อเดียวกันนี้แหละ มาใช้เพื่อเลิกนิสัยแย่ๆได้เหมือนกันนะครับ โดยการสร้างผลลัพธ์ที่มันไม่น่าพึงพอใจขึ้นมาทันที เทคนิคนี้เรียกว่าสัญญานิสัยครับ ง่ายๆเลยก็คือ มันเป็นการสร้างข้อตกลงกับตัวเองหรือกับคนอื่นก็ได้นะครับ โดยระบุไปเลยว่าจะมีบทลงโทษ หรือมีราคาที่ต้องจ่าย ถ้าเราไม่ทำตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ คือมีผู้ประกอบการคนหนึ่งครับ เขาตั้งเวลาให้ Twitter ของเขาอะทวีตข้อความอัตโนมัติเลยว่า ตอนนี้6โมง10แล้วผมยังไม่ตื่นเพราะขี้เกียจ ใคร reply มาจะโอนเงินให้ 5 ดอลลาร์ โอ้โห ลองนึกภาพดูสิครับ ความอับอาย แถมยังต้องเสียเงินอีก มันคือบทลงโทษทันทีที่เจ็บปวดกว่าการกดปุ่มเลื่อนปลุกไปอีก 10 นาที แบบเคียบกันไม่ติดเลยใช่ไหมครับ เอาละครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย จะเห็นได้ว่า กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จมันอยู่ที่การรู้สึกดีในตอนนี้นี่เองครับ เรามาสรุปกลยุทธ์หลักๆของกฎข้อที่ 4 นี้กันอีกสักครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆกับตัวเองทันที การใช้เครื่องมือที่ทำให้เราเห็นความก้าวหน้าได้ด้วยตาอย่างคลิปหนีบกระดาษหรือ Habit Tracker หรือแม้กระทั่งการสร้างสัญญานิสัยเพื่อทำให้นิสัยแย่ๆมันไม่น่าทำอีกต่อไป ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเดียวกันเลยครับ คือการสร้างความรู้สึกพึงพอใจให้เกิดขึ้นในทันที ต้องจำไว้เลยนะครับว่า ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวเนี่ยมันสร้างขึ้นจากการที่เราหาทางพึงพอใจกับสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆในปัจจุบันให้ได้ เพราะความรู้สึกสำเร็จในวันนี้ มันก็คือเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะขับเคลื่อนเราให้ก้าวต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า มีอะไรเล็กๆ แค่เพียงอย่างเดียวไหม ที่จะทำให้การทำนิสัยดีๆ ของเราในวันนี้ มันน่าพึงพอใจขึ้นมาได้ในทันที ไม่แน่ว่าคำตอบเล็กๆ นี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยก็ได้นะครับ